ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
ได้เปรียบวงเรา จะไปแลกกันแค่นี้
ตายแล้วตายหายาหมด
เดี๋ยว
โหยหาความรักความเมตตา
ไหนมา โอ้โห
น็อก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 
สวย
เข้าไปเข้าไป
ไอตัวเดียวซ้ายมือ
ไม่เห็นมาก
ไอ้สายมือนี้แตกครับ
มีตัวไกลอยู่ตรงนู้นนะลงมาตั้งลง
โอ้โหกระตุก
ตาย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 
ไอตัวเนินนี่ยังไม่แตกไม่เหรอแตกยังตรงนี้
อุ้ย โดนว่ะเฮ้ย
ตัวเนินข้างหน้า
ตัวเนินฝั่งนี้แตกครับ
โดนหลังว่ะ
ในบ้านมีตัวนะ
Marked a location.
โอเคโอเค
ไอตัวเดียวเราซ้ายเก็บไว้ใช่ไหม
ผมยังนะครับ
ยัง
มันไปไหนละ
มันหมอบไม่ได้
อ้าวยางแล้วมันอยู่ไหนอะ
มันหายไปเลยนี่อ้ออยู่หลังนี้
อ๋อนี่เก็บแล้วนี่เก็บแล้ว
โอเค
นี่เก็บไปแล้วมันอยู่ในบ้านตี
เดี๋ยว จะได้ไม่ระวัง
มันอยู่ในบ้านกับตัวหน้า โอเคเดี๋ยวข้างหน้ากว่ากับเรานะ ระวัง AW อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
เจ็บ ขอนานไม่ได้นะ
ปิดไปก่อน ระวัง AW ฝั่งนี้นะ
ฝั่งซ้ายครับ AW มันยืนโล่งๆเลย
เฮ้ยบักเนินว่ะยิงไงก็ไม่โดน
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
มันน่าจะล็อกผมอยู่
เฮ้ยไอตัวข้างหินตะมูอยู่ข้างหินตะแคงอยู่
นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ระวัง AW ขวาไอ้ซ้ายมือสุดอะ
โอ้โหมันล็อกผมอยู่ยิงไม่ได้
ไปตัวฝั่งนู้นด้วยไอ้ฝั่งนู้นน่ะมันล็อก ครอบครัวนะครอบครัวนะ
ไอตรงหินนี่ครับ
มันวิ่งมาบ้านนะครับ
นั่นไง
สวยวงเรา
ข้างบ้านข้างบ้าน
ล้มล้มล้ม
อุ้ยเชี่ยข้างบ้านโผล่มาจริง
เอ้า
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วมันลงไม่ทัน
มันต้องมามันต้องมา
โอเค
แตกหมดละ
โอ้โห
มันต้องมาแต่มันต้องมา
มาครับอยู่หินนะครับอยู่หินตรงนี้นะครับหินตรงเนี้ย
สมองหมดแล้ว
Marked a location.
สมองหมด คอเรียบไม่โดน เอา โอ้โหวิ่งค้าง
สมองสุดท้ายเจ็บ วงเราไม่ต้องกลัว อย่าล้มนะ
กี่ตัว44วะเนี่ย
มัน ห้ามปาสโมกเข้าว่านี่ ปาระเบิดสวนเลย
เนี่ยวิ่งอยู่
อยู่หลังหินตัวนึงครับ เอา
สวยชุบแป๊บ แป๊บชุบแป๊บ ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย
แตก
อย่าค้างอย่าค้างยิงแล้วถอยอย่าค้าง ยิงครับ
ไหนอะ หายแล้วไอ้เหี้ย นี่ไงบ้านหลังเนี้ย
ตายตาย
ตายยังตัวที่หมอมึงเนี่ย
ไอตัวที่เราตายแล้วตายแล้วตัว
ข้างหน้า
ฝั่งนี้แตกครับ
เยอะตัว
สมองตรงบ้านมีนะเนี่ยมาแล้วตรงนู้น ล่วงล่วงล่วง
ตายตาย
อุ้ยตายวงไอ้เหี้ยน็อกวง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
ได้เปรียบวงเรา จะแลกกันให้มันวิ่ง
ตายแล้วตายหายาหมด
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
หลังหินนะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อย
สวย
โอ้ยคิวสุดท้าย <laughs> คิวเดียวซะ
กินไก่แค่ไก่
พอกินไก่เราลุกได้เลยเหี้ยห้าวเลย
<laughs>
แค่หมอกเลย พอกินไก่ปุ๊บห้าวเลยอ่ะลุกเฉยเลย